สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดี FC เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ทำอะไรกัน
วันนี้นะครับผมก็แพ้กันของซอยเจ๊หญิงพี่น้องข้าวชามิ่งหนึ่งแถมหนึ่งเป็นเหตุนะครับสังเกตได้ว่าบุญมากมาก
ข้าว coffee ข้าว coffee
ข้าวคอฟฟี่ข้าวชามิ่ง
เดี๋ยวข้าวชามนี่นี่ยัง
บริษัทเราบริษัทเรา
ข้าวชามนี่ก็ดีท็อกตัว
บริษัทเราข้าว
อู้พี่น้องเบิ่งแผนกเก็ดกล่องแผนก
เอ้ย
ใส่ออเดอร์แผนกกิน
เดี๋ยวถามเจ๊หญิงนะแอดมินแอดมินนะกินแล้วไทยบริไทยบอกินแล้ว
กินแล้วขี่ของแอดมินบ่ได้กินสักเทีย
โอ้ยมันเป็นชามิงมันเป็นชามิงกันแล้วมากินอะไร
โอ้ปฏิว่าแอดมินบ่กินบ่คือบ่หุ่นดี
แอดมินบ่ได้กินสักเทียแอดมินบ่ได้กินเนาะ
กินลูกกินหลานมา
เอ็มกินเมื่อไหร่เพราะว่าเราอันนี้เนาะ
ออเดอร์ปังมากนะคะ เจ๊หญิงกินได้เพราะว่าเจ๊หญิงเป็นเบาหวาน
ถูกต้อง
ห้องแพ็คของของเรา
ท่านจะคูรสชาติพี่น้องสั่งไปล่องค่ะ
ได้ส่งอันตัวแทนจักตอบของมือนี่
หนึ่งพันค่ะ
มาด
ปังของเราแล้ว
หนึ่งพันชุดค่ะ
มาดยายบีบีเราคือปัง
สองรอบค่ะ มือนี้ฟังมาก
ตัวแทนอ่ารายใหญ่ ที่อ่าเราอยู่ใส่เฮือยโส
โซโซซินเฮากับหาร้อยสุดผู้เด้ยบ่ธรรมดาเด้ย
มาเถอะเพิ่นมาเอากองอยู่เหมือนเสาเพิ่นบอกอยู่ว่า
โซซินเพิ่นบ่ธรรมดา
กึ่งอยู่บอกกึ่งอยู่บอกย่างย่างที่บอก
เพิ่นบอกอยู่ว่าที่จริงเพิ่นเสียวจะพันกองถึงได้ใหญ่ว่าซั่นบานมื้อแรกนี่สิแบ่งเงินกันผู้ละล้านว่าซั่น
เพิ่นสิเฮ็ดออฟฟิศใหม่อยู่ตัว
เจ้าเป็น เป็นมากกองอยู่ไหนเฮียนนะพยายามมากองย่างมันเยอะบักตาบักตา
เพิ่นสิเฮ็ดออฟฟิศใหม่
ตาสาธุ
ใหญ่บ่ใหญ่สิติดแอร์17โต
บู๊จะเป็นเป็นหายเนาะ
ก็ดังแก้วของเพิ่น
ผมบอกนะผมเด้รถขับรถบอกนะผมบอกนะเลย
จะถ่ายครับพี่น้อง
ไม่ได้
อ่าวงไอ้หัวหน้าวงโซศิลป์เพิ่นเพิ่นขายอั่นเพิ่นขายกาแฟเมื่อคืนเพิ่นเอาน้ำบอลเพี้ยวไปห้าร้อยออเดอร์หนึ่งแถมหนึ่งป้าดเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดโกดังใหม่ติดแอร์สิบเจ็ดตัวว่าซั่นพี่น้องป้าดโธ
เอาไปให้เนี่ย ฝากไปอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิได้ห้องแอร์ไว้ๆเนาะ
่ ออเดอร์ปังมากนะคะพี่น้องป้าดเบิ่งปังบักคักแค่อย่างรู้เขาโดดเมื่อแท้ ใช่เจหญิงเจหญิงก็ใส่จะก้นเดี๋ยวหนึ่ง
สอง
สาม
สี่นั่นเดี๋ยวผู้หนึ่งใช่ไง
โอ้ ที่บอกลูกไส้ไงน่าน่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วฉันว่าอยากกลับไปหาแม่ได้บ้านห้องแพ็คของของเรานะคะพี่น้องเพิ่นก็คือที่ค่ะชาชามิ่งก็ขายเหมือนเดิม ริฟก็ขายเหมือนเดิมนะคะเนี่ยริฟก็ขายที่เก่าแต่ว่ามันมีออเดอร์อะ
กาแฟ
ออเดอร์กาแฟสั่งมาคักหนึ่งแถมหนึ่งค่าดอกพระเอกสั้นว่าเป็นสิพ่อหรอบ่ขายหลายๆค่ะนี่
ปังมาก
ปังสุดค่ะพี่น้องเมืองเรามาแพ็กกันทุกคนเลยเนี่ย อันนี้แผนกเฮ็ดกล่อง
แม่กินเขาก็กินย่างเฮ็ดเปียกเขาก็เฮ็ดเปียกได้
แผนกเอาของใส่แผนกเจ๊หญิงเป็นคนซีลกล่อง อันนี้เป็นคนติดรายชื่อ
ของมันหลายคนมันหลาย
ห้องก็เก็บคับแคบจักหน่อย
มันบอกแบบได้ที่จริง
ห้องที่จริงอะมันหกหกเมตรพู้นเด้พี่น้อง กว้างบ่แม่นกว้างเท่าใดห้ากว้างห้าเมตรบ่ยาวหกเมตร
ระบบจัดการบ่ดีครับ
แต่ว่าก็ยังเป็นแคบๆเพราะว่ามันหลายคน
ถามผัวเมียมาอยู่ในกล่องเพิ่นกันนะนอกกล่องไปไหน
อิหยัง
นอกกล่องนอกกล่องหากันบ่
หากันคือเก่า
ว่า
บ่คือเจ้า
เฮาเฮามาสั่นวัน
บ่คือเจ้าบ่ฮักเมีย
นอกกล่องเป็นไงเหรอเจ้า
บ่ฮักเมีย
ฮะ
บ่ฮักเมีย
ฮะเพื่อนกัน
บ่รู้แหล้ว
อย่าเลยอย่าให้เปิดประเด็นไหนเด้
ผมจะไปหาหมอผู้เดียวคือกินหอดอะไรแดงสร้างมาหาผัวขึ้นหอดแล้วแท้เขาหากันต้องหาที่กลับมาครับแม่ครับแม่ยังหันขึ้นไปสั่น
ทุยทุยไปว่าไปหาหมอมื้อเช้า
เสียงเอฟเฟกต์
หมอตรวจเลือดว่าจั่งใด
เอฟเฟกต์เสียงรถ
ไขมันปกติ ไขมันมีสี่ตัวปกติหมดแล้ว
อย่าอย่าให้น้อง
เดี๋ยวไม่มีตัวหนึ่งขึ้นก็คือไขมันอายุนี่คือไขมันอายุเลย
เจ้าเฒ่าแล้วไงเพิ่นเพิ่นอยากบอกว่าเจ้าเฒ่าแล้ว
อายุก็เลยว่า เนี่ยไขมันตัวนี้มันจะถ่ายอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบผู้ใดก็สร้างที่อายุรายขึ้นมันสิมากขึ้นแล้วเขาเลยระว่า
เอาคอยเตรียมเตรียมตัวที่สุด
ว่าเจ้าเจ้าเจ้าว่าเป็นหรอกเจ้า
เออ
เจ้าว่าเป็น
บ่เพราะว่าเลาสี่สิบปีแล้วไอ้นั่น
นั่นเออจะไปตรวจแน่
เราสี่สิบแล้วเนี่ยเราเถ่าแล้วเนี่ย
ไปตรวจแน่นั่นเจ้าไหน
เราสี่สิบแล้วเนี่ยนั่นพญานั่น
ออเดอร์
มันบอกมันบ่มีอาการให้เจ้าจักอย่างที่ไหนที่มันว่าบ่ทันได้ไป
ออเดอร์กาแฟปังมากค่ะ
รถ รถ
บ่แม่นเราสี่สิบเอ็ดเหรอเตี้ย
ห่วย
โอ๊ยเฒ่าปาน
นี่เราสี่สี่สิบเอ็ดเหรอเด้จอย
เฒ่าปานนั้นละติ
เราเกิดสองเจ็ดเราต้องสี่สิบเอ็ด
เหี้ยนะ
แต่ของก็ยังสามสิบเก้าเนาะ
เอาสี่สิบเอ็ดเหรอที่ให้เจ้า
เราบ่เฒ่าเลยล่ะ
ไปว่าเจ้าของเจ้าของวันอยู่วังยี่สิบห้ายี่สิบหกปี
เออ
เรายังจำเขาเราอีกแล้วนะโอ๊ย
สมองว่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยเจ๊หญิง
อย่าว่าอย่าว่า
แรกอีกแล้วเจ๊หญิง
ไอคิวได้อนั่น
สมอง
อย่าเด้อ
ไอคิวเพิ่น
สั่งเขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดได้บ่เด้ออย่าไปบ่ให้เขาเด้อ
ถ้าแมนไปไหนหน้ากันยังแต่งตัวลอยๆอยู่นะแล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อย่าว่าอย่าว่ามันสิสูง
บ่ขึ้นรถไถกับรถเกี่ยวมีสองอย่างโลด
ครับ ก็ไปนำกันอยู่ว่าแม่นบ่
บ่บ่บ่ได้ไปนำบ่ได้ไปนำ
ว่าว่าเดี๋ยวว่าเราไปสื่อมาสิแล้วมันไม่ใช่
บ่ได้ไป บ่
ส่วนมากมักไปน้ำตอนตอนเกี่ยวเขา
ไอ้เฝ้าเรื่องนี้ใจไปบอกเรื่องนี้ใจเละเอ้าเฝ้าเรื่องนี้
เพราะว่าเกี่ยวเขาคันเขากันยันแม่นไปหากันโลด
เอาไปได้อีก โอ้ย
เดินไปไป
เอากระตั้นตำหุ้งอันนี้ตำหุ้งแบบไปไกลไปไหนก็พากันมาสิ
เอ เป็นสู้แสบหลายเนาะตำบักหุ่ง
บ่แม่นบอกให้เจ้าของบ่เนาะ
บ่บ่บ่
เอาคือบอกว่าไงเนาะ
แต่มันแสบหลายตำบักหุ่ง
กูนั่งอยู่ท่าถ่ายทั้งรถ
เป็นได้เด็ก
นี่ร้านนี่แซ่บว่าท่านตำปูปลาร้าสุดยอดว่าท่านย่างก็ไปเลือกเอาเอง
ก็หัวามันแสบ
บ่ได้ต้องไปนั่งดูจักตำปูปลาร้า
เอากับเพิ่นสั่งมาห้องสั่งแต่ไกลๆพี่
เป็นได้เด็เป็นได้เด็ไปอยู่บรรดาน้ำต่อมหน่อยอยู่บ่ฮะได้อยู่บรรดาน้ำต่อมหน่อยอยู่บ่
บ่บ่เขาสิเอิ้นพี่จะตัดหญ้าซอยอยู่บ่
เอาอะไรเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ
นะครับผม
ไอ้ต่อมคือไปนอนอยู่ที่กัน
ฮะหมอได้ตอนไม่ละบ้านบอดบ้างไหน
เก่าล่างเด้อคุณพี่
อีมอนมอนอีมันมอน
บรรยากาศพี่น้อง
อิหยังคือว่าเดี๋ยวแพง
ย่าเอาตูไปให้แม่มอนจ้ะ
ออเดอร์ปังมากค่ะ โอ้ใส่เสียเลยเว้ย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 
ยัง
ดูหนาก่อนจริง
ออเดอร์ปังมากจ้าสิไปเสียบผล
ค่ะเดี๋ยวสิแล้วแล้ว
ลุงนิงโทรมาทำไมผมไม่ไป โอ้ออเดอร์แบบเยอะพี่น้องครับผมก็อยู่ใจดีอยู่แล้วว่ะ
ฮะ
ถ้ามาสิ้นเดือนแล้วสิจะอีกอยู่แล้ววะ
ก็อยู่ใจดีอยู่ บาเนนแล้วฝากมาบอกกันที่เมียว่าเตรียมสูตรไปสามสูตรเด้อแล้วว่ะยายต่อมมันอยู่นอนจักสองคืนแล้วว่ะ <laughs> บ่ไปบ่ได้แล้วว่ะ
แม่ยอมก็โทรมาเดี๋ยวว่ามามันเป็นไปได้บอกว่าถ้าเราเต็มก็ว่าไป
เออ โอเคนะครับไป
มันเจ้าผู้เดียวมันเต็มเป็นอยู่บอกมัน
แม่พะเยาต้องไปจะโดดอะเด้จะหลายมือล่ะ
ก็หาอยู่
จะไปก็ไอ้หนาดอยู่มือนั่น
บ่ได้แล้วอ่ะเจ้าผู้เดียวเต็มได้อยู่บ่รถทานคุณมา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 ได้แล้วเดี๋ยวตัวตะเล่าคนไปตั้งแต่น้ำแรงมา
อืมนะครับผม โอเค
เออสิบแปดยังมาแรง
ไปเมื่อ
แมน เออ
เริ่มต้นที่เปลี่ยน
เอาลูกเจ้าได้บ้าง
แสดงว่าสิไปไหนอยู่ก็เหมือน
ไปล่าคู่
หลายเพื่อนหลาย
แล้วก็
สองมือ เอา
มันจอเสาร์ที่พอดีบ่
มืออนจะไปโรงเรียนอยู่ด้านหลังก็ไปแค่สิบเก้าล่างสิบเก้ามือเดียวมาสิบเก้ามือเดียวไปจักยี่สิบนี่ล่ะแล้วแต่เพิ่นสิพามามือใด
บรรยากาศนะครับผมนะ โอ้ย
เขาจะเอาบ่ไปเถียงอยู่กับไผข่อยไปงานเด้สิสิบเก้า
ออเดอร์ปังแห้งพี่น้อง ปังมากๆนะครับ
โอ้ยยิกหัวโหลดแล้วเว้ยก็
ผู้ผลิตกล่องเลยเคยใหญ่นะครับผม
ไปนะก็บอกโต
เออ เขาก็ล่าให้การพวกนั้น
ผู้หาเห็ดให้หมูเก็บนะครับ ผู้หาเห็ดให้หมูเก็บไป
อืม
มือเพื่อนก็สิไปไปโรงเรียนอยู่เป็นว่ามือไปโรงเรียนหมายเขาก็ต้องไปได้ไปหามันมา
ว่าไปเล่าเนี่ยบ่ได้เก็บเห็ดได้เนี่ยพี่น้องเขาให้ตาดีกับหมู
ปีละเทียนั่นนะพอละ
อืมพี่เรียพรปะ
มึงจะไปไปดูเถอะ
โอเคนะครับ
โอเคจ้าเจ๊หญิงแพ้ห้อมแล้วแล้วให้เราแพ็คต่อเฮาสิไป
เจอกันนะครับผม เก็บคน
เสียบขน
เดี๋ยวจ้ะบายครับผม
เป็นก่อน